สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ล็อบบี้ครับ ผมก็วันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ก็คือกำนี่เลยเข้าไปเลย โอ้โหนี่หมัดมังกรนะเท่ๆเลย <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ เราจะมาลองดูครับรอบแรก 3 2 1ไปครับครั้งแรก กดเลย นี่ครับมาแล้วครับชิ้นแรก โอ้เราได้วอลด้วยนะครับไปครับครั้งที่สอง ยัน นี่มาแบบติดต่อต่อเนื่องเลยนะครับ ไปครั้งที่สามครับ รอบแบบนี้เขาได้ง่ายอยู่แล้วครับ โอ้โหเกลือครับไปรอบที่สี่ครับ เกลือครับ มาดูนะว่าเรา นี้ ส่ง ไป ไอวอล ไอวอลอีกแล้วไปครั้งที่หกครับ ไอวอล เหมือนให้แบบประชดครั้งที่เจ็ดครับ เราเลือกทั้งหมดเลยเราย่อยเลยครับ นี่ขอเก็บไว้ นี่เก็บไว้ ที่เหลือย่อยหมดครับ นี่นะอันนี้ กดเลย โอเคครับมาแล้วครับ ได้ลิงด้วยครับ นี้ ที่เหลือไม่เก็บ ไป โอ้โหเกลือไปหนึ่งดอกครับ เห็นไหม เกลือ หนึ่ง เค็มปี๊ดครับ สามครับ เค็มปี๊ดครับรอบที่สี่ มาที โอ้ my god นะครับรอบที่ห้าครับ เค็มปี๊ดครับ รอบที่หกครับ เค็มปี๊ดครับโอเคครับย่อยเลย นี้ โอ้ย ผมไปย้ายห้องแต่งตัว ไปย้ายห้องแต่งตัวเลย ที่เหลือครับย่อยให้หมดครับ เราย่อยหมดครับเราไม่สนครับ เค็มปี๊ไปหนึ่งดอกครับ ไปต่อเลย เค็มปี๊เหมือนเดิมครับ สี่ครับไป เค็มปี๊ <laughs> เข็มปีครับเข็มปีเลยเข็มปี ไปครับรอบนี้ผมครับ รอบนี้เท่าไหร่ไม่รู้ครับตอนนี้เราเผาผ่านเพชรเราไปหมดแล้ว โอ้โหโอ้โห skin ปืนเน้นๆ โอ้โห skin ปืนเน้นๆเราย่อยหน่อยเดี๋ยว อันนี้ยกไว้นี้ ไป18 ครั้งโอ้โหอีก มันจะได้ให้ผมไหม ผมไม่ได้ผมฟ้องแม่นะเนี่ย ร้องไห้ฟ้องแม่เลยนะ แม่จ๋าหนูไม่ อันนี้ก็ดูปัญญาอ่อนเกินไป ผมไม่ได้ครับ นะตัว ครับ ไป มันต้องได้แล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละ โอ้โหต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละสวย โอ้โห มาเพียบกิจกรรมนี้เราหมดไปประมาณ เท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ โอเคครับตามนั้นนะครับก็กิจกรรมนี้เราก็หมดไปประมาณนั้นแหละครับเท่าที่ผมขึ้น ตอนแรกเรามีอยู่ 2,300 โอ้โหได้สักทีครับมีดนี้ผมมีแล้วนะอันนี้ผมหลายลูกแล้วครับวันนี้ผมก็มีแล้ว ครับที่เหลือครับ ทุกคนท่านผู้ชมไม่ต้องสื่อครับ ส่งเข้าห้องแต่งตัวเราให้หมดเลย เฮ้ยกดผิด นี่ครับส่งให้หมดเลยแบบนี้เลยแบบนี้เลยแบบนี้เลย นะครับท่านผู้ชมไปครับผมข้องใจอยู่อย่างหนึ่งกับเกมนี้ผมจะเอาเสื้อแบ็คโคนิก้านะ มันคือเสื้อแบ็คโคนิก้าใช่ไหม <laughs> ผมแลกถูกใช่ไหมท่านผู้ชม โอเค ผมมีอยู่300พิษ300เท่าไหร่นะ เรามีอยู่เท่าไหร่นะ300เท่าไหร่นะ387โอเค แล้วก็เอาก่อน300ซื้อมาหมดเลย เราลดไป ลดไป20ก็ได้ อย่างน้อยก็ลดแหละ <laughs> ไปครับ เราเปิดเลย5ชิ้นมาครับ5ชิ้นมา10ชิ้นมาโอเคได้แล้วครับ แบ็คโคนิก้าชาย โอเคครับได้แล้วแบ็คโคนิก้าชาย แล้วอีก16ชิ้นนี่โอ้ผมไปแลกอะไรได้บ้างครับ16ชิ้น โหทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ16ชิ้น <laughs> แลกลมได้แลกบอร์ดได้ เอาบอร์ดละกัน โอเค พอแล้วกิจกรรมนี้เราก็หมดไปตามนี้เลยนะครับ หมดไปประมาณไม่ถึง2,000นะครับ หมัดผมหมดไปประมาณพันกว่าพันกว่าเพชรนี่แหละครับ ไม่ถึง2,000นะ โอเคครับกิจกรรมนี้ก็ หมดไปไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ใครมีเงินมีงบมากงบน้อยก็จัดได้กิจกรรมนี้ผมบอกเลยคุ้มแน่นอนครับ ใครที่เข้ามาผ่านมาดูช่องนี้แล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสนุกๆแบบนี้อีกไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็ขอไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ